สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นนะคะในช่วงเช้าวันนี้เนาะ วันนี้มากันแต่เช้ามืดเลย ก็มาพูดคุยนะคะกันในเรื่องของข่าวอัปเดตของกรณีทักษิณนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆฝ่ายเลยก็จับตามองนะคะว่าทักษิณเนี่ยจะได้รับการขุดออกมาจากทางโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่าเนาะเพราะว่าหลังจากที่ ได้รับการส่งตัวเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครได้เห็นอีกเลยนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่า ยังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจหรือว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็มีการปฏิเสธในการให้ข่าวทั้งหมดเลยซึ่งณวันนี้นะคะหลังจากที่มีหลายๆฝ่ายมีการเรียกร้องนะให้มีการเปิดเผยข้อมูลของคุณทักษิณออกมา ก็ปรากฏว่าวันนี้นะคะทนายวิญญัติชาติมนตรีนะคะซึ่ง ทุกคนก็คงจะได้รับทราบเนาะว่าเป็นทนายคนเสื้อแดง เป็น ลูกน้องนะคะหรือว่า ข้าเก่าเต่าเลี้ยงของทางทักษิณชินวัตรอยู่แล้วเนาะแล้ววันนี้เขาก็ได้เปิดเผยออกมานะคะโดยการติดแฮชแท็กเลยว่าอย่าล้ำเส้น ผู้ใดมีการเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในฐานะของผู้ป่วยของนายทักษิณชินวัตร โดยไม่ได้รับความยินยอม ด้วยการอ้างข่าวลือหรือว่าให้ร้ายนายทักษิณชินวัตร ว่าไม่ได้ป่วยจริงป่วยการเมืองหรือว่าไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือว่าจะเป็นอภิสิทธิชนทั้งนี้ก็คงจะหมายความว่า VVIP อะไรประมาณนี้ ทั้งยังมีการกล่าวหาพาดพิงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอันเป็นการกล่าวใส่ความยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลอื่นกระทำการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นซึ่งเข้าข่ายการกระทำความผิดกฎหมายแล้วก็ละเมิดสิทธิของผู้ป่วย และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง การอ้างถึงข้อเท็จจริงอันเลื่อนลอยให้สังคมหรือว่าสังคมนั้นเกิดความสับสนโดยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงหรือว่าอ้างว่ามีหน้าที่แต่ก็ยังไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นโดยเป็นความจงใจหรือว่ามีความมุ่งหวัง เจตนาให้กระแสสังคมนั้นคิดลบหรือว่าอาศัยสถานะของตนที่มีช่องทางในการสื่อสารสัมภาษณ์ต่อสาธารณะโดยยืนยันถึงข้อเท็จจริง ที่ก่อให้เกิดการเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเกียรติยศ นั่นก็คือเจตนาในการกระทำความผิดต่อกฎหมาย อันหนึ่งภายใต้เงื่อนไขสำคัญและภายใต้อายุความจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ ดำเนินคดีต่อผู้ใดก็ตามที่กระทำการละเมิดสิทธิของนายทักษิณชินวัตร ลงวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลา 9:21 น.หมายเหตุ ในฐานะของทนายความเมื่อพบเห็นการกระทำใดหรือความพยายามใช้สิทธิที่จะเข้าข่ายเจตนากระทำละเมิดสิทธิของลูกความจึงเป็นธรรมดาที่จะต้องปกป้องสิทธิใดๆตามครรลองและตามกฎหมาย แล้วก็ใน Facebook นะคะของคุณวิญญัติชาติมนตรีเนี่ยก็จะมีการปิดคอมเมนต์นะคะซึ่ง นี่ไม่แน่ใจเนาะว่าก่อนหน้านี้เขามีการปิดหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเราสืบค้นไปในโพสต์เก่าๆเนี่ยก็เช่นเดิมนะคะก็คือไม่ได้รับการเปิดเป็นสาธารณะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่ามีการปิดตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็จะอนุญาตให้เฉพาะคนที่เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะคะที่จะสามารถแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของทนายวิญญัติได้ เพราะฉะนั้นนี้คือความคืบหน้านะคะที่ได้ประกาศลั่นออกมาเมื่อวานนี้นะต่อจากนั้นมาย้อนกลับไปดูข่าวนะคะเมื่อวานนี้ที่ทางสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยได้ออกมาให้ข่าว สมศักดิ์เทพสุทินนะคะได้ยอมรับเลยว่าทักษิณนั้นเข้าเกณฑ์การคุมขังนอกเรือนจำโอ้โหอันนี้คือเรียกว่ากลายเป็นหนึ่งเดียวไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยสมศักดิ์เนี่ยยอมรับเลยว่าทักษิณนั้นเข้ากรอบหลักเกณฑ์การควบคุมนอกเรือนจำระบุว่าคนที่ไม่เคยติดคุกเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันเครียดมากอ้าวแล้วคนอื่นล่ะนักกิจกรรมมาตรา 112เนี่ยไม่คิดหรอแม้กระทั่งเยาวชนเนี่ยก็ยังอยู่ในสถานพินิจเนี่ยเขาอยู่กัน 3-4 เดือนไม่มีใครสนใจอะไรเลยแล้วไม่ได้คิดหรอกว่าเครียด อันนี้แปลกมากนะ ในวันที่ 20 ธันวาคมนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงในกรณีที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ต่างประเทศแข็งแรงมากแต่พอกลับประเทศไทยเนี่ยกลับมีอาการป่วยว่าไม่เคยติดคุกเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันเกิดความเครียดขนาดไหน พร้อมบอกด้วยว่าความเครียดนั้นเป็นต้นเหตุของ การเจ็บป่วยโรคภัยต่างๆโดยยังยืนยันด้วยว่าไม่อยากให้มองว่าคุกมีไว้ขังคนจนเพียงอย่างเดียวเพราะการปรับระเบียบแก้ไขของราชทัณฑ์ใหม่ที่ให้จำคุกนอกเรือนจำมันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามไงแล้วทำไมเอกชัยหงส์กังวานไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปรักษาตัวข้างนอกอันนี้มี่ก็อยากให้ใครเนี่ยเอาไมค์ไปจ่อสมศักดิ์เทพสุทินนะ อย่างในกรณีของอากงล่ะโอเคสมมติคุณบอกว่าอากงนะเป็นเรื่องของอดีต ผ่านมาแล้วหลายปีดีดักนะคะเพราะฉะนั้นงั้นเราก็มาว่าถึงในกรณีของคุณเอกชัยหงส์กังวานก็แล้วกันทำไมคุณเอกชัยหงส์กังวานถึงไม่ได้รับ อภิสิทธิ์ตรงนี้อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าคุณจะมากล่าวอ้างว่าตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ นะคะแล้วก็ในขณะที่ทางคปท.นะคะก็มีการร้องกระทรวงยุติธรรม ว่าปฏิบัติกับทักษิณเนี่ยให้เสมือนกับนักโทษคนอื่นที่ผ่านมาก็เคยนำเสนอไปแล้วนะว่ามีการจะขึ้นไปบุกในชั้น 14 เพื่อที่จะไปดูซิว่าทักษิณเนี่ยอยู่บนโรงพยาบาลตำรวจจริงหรือเปล่า นะแล้วก็ ทางสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ได้ออกมาปัดนะคะในเรื่องของการเอี่ยว ออกกฎระเบียบใหม่เพื่อปูทางให้กับทักษิณนั้นได้พักรักษาตัวอยู่ที่นอกเรือนจำแต่ที่กำลังถูกวิจารณ์อยู่ในขณะนี้ก็เพราะว่าบังเอิญมันตรงกับในช่วงที่ทักษิณนั้นกลับมาพอดีแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่จะใช้โอกาสนี้สื่อสารกับประชาชนในเรื่องของระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ด้วย และตามหลักเกณฑ์คดี ฆาตกรรมหรือว่าการขอเนี่ยก็ไม่อยู่ในข่ายที่จะสามารถนำมาคุมขังนอกเรือนจำได้เพราะคนที่อยู่ในข่ายนั้นจะต้องเป็นคดีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภัยสังคม ซึ่งกรณีของนายทักษิณนั้นตัวสมศักดิ์ได้มองว่าไม่ใช่บุคคลที่น่ากลัวและก็มีโทษที่ต่ำกว่า 4 ปีจึงถือได้ว่าเข้าข่ายกรอบคุมขังนอกเรือนจำได้ ส่วนที่มีการตั้งคำถามว่าการที่สมศักดิ์เนี่ยได้ย้ายกลับไปพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเพราะทำผลงานในเรื่องของระเบียบตัวใหม่นี้หรือเปล่านะคะเตรียมที่จะรอรับนายทักษิณใช่หรือไม่สมศักดิ์ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเพราะว่าหากเขาจะมีการผลักดันเพื่อนายทักษิณแล้วนั้น ก็คงจะทำสำเร็จไปในคราวเดียวกันไปแล้ว ส่วนไทม์ไลน์ของการออกระเบียบดังกล่าวโดยบอกว่ามีข้าราชการอดีตข้าราชการแล้วก็กรรมการสิทธิมนุษยชนได้มีการเคลื่อนไหว เรื่องของการให้คุมขังนอกเรือนจำซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้จึงได้ให้ปลัดกระทรวงแล้วก็คณะทำงานของกระทรวงยุติธรรมดำเนินการเรื่องนี้ต่อแต่ยังไม่ทันจะได้เสร็จเนี่ยเขาก็ได้ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่ผ่านมาเนาะก็พอมีข่าวแบบนี้ออกมานะคะก็ปรากฏว่า ทางทนายวิญญัติเนี่ยก็ออกมาสำทับเลยนะคะว่าอย่าล้ำเส้นกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ย จะ เข้าไปขุดคุยนะดูว่าในโรงพยาบาลตำรวจบนชั้น 14 Royal Suite เนี่ยมีอะไรใครซุกซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะหรือว่าพอขึ้นไปแล้วว่างเปล่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายวิญญัตินะคะก็ดักเอาไว้เลยว่าห้ามล้ำเส้นนะถ้าเกิดว่าใครทำอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเป็นสื่อก็ตามนะดูเขาพูดกันละกันเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะพยายาม ใช้ช่องทางของตัวเองเนี่ยไปสัมภาษณ์ไปล้วงแคะแกะเกาไปเปิดโปงไปเปิดเผยข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการแพทย์การรักษา หรือว่าความคืบหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของทักษิณเนี่ยเขาในฐานะของทนายความนะคะซึ่งเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงมานานเนี่ยก็จะจงรักภักดีต่อนายนะคะแล้วก็จะทำการฟ้องร้องให้ถึงที่สุดเลยเพื่อรักษาเกียรติยศของทักษิณนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ของทักษิณชินวัตรก็ขอแจ้งให้ทราบมาโดยทั่วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ